ดูเหมือนว่าในวงการยูทูบเบอร์สายเกมต่างประเทศ โดยเฉพาะกับเกม Minecraft จะมีดราม่าใหญ่ระหว่าง สอง ยูทูบเบอร์ชื่อดังระดับโลก อย่าง Dream และก็ Tommyinnit จากความขัดแย้งกันในเซิร์ฟเวอร์ ลากยาวมาสู่ข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการชกกับสตรีมเมอร์ชื่อดัง เอ็กซ์ คิว ซี และก็ Dream ที่ถูกแฉว่ากดขี่ครีเอเตอร์รุ่นใหม่ ไม่มีความสำนึก ผูกขาดอำนาจ และคุกคามคนใกล้ตัว จนทั้งคู่เปิดศึกแฉกันแบบไม่มีพัก เรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย และตอนนี้เรามีโปรเปิดตัวด้วย ซื้อ สาม ซอง เหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท และ สาม กระปุกแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รีบเลยก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะครับ ในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา Tommyinnit ยูทูบเบอร์ชื่อดังได้ทำการปล่อยวิดีโอที่มีชื่อว่า Dream ซึ่งมันเป็นวิดีโอที่เจ้าตัวพูดถึงดราม่าที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างเขากับ Dream อดีตเพื่อนร่วมเซิร์ฟเวอร์ Dream SMP และวิดีโอก็กลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็ว มีคนดูมากกว่า สี่ ล้านวิวภายในเวลาแค่ สอง อาทิตย์ โดยจุดเริ่มต้นของดราม่าในครั้งนี้เนี่ย มันก็เริ่มต้นจากการที่ทอมมี่ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ และพูดถึงสตรีมเมอร์ชาวยิวที่มีชื่อว่า Mizkif ว่าเขาเนี่ยแหละที่เคยเป็นคนที่แย่ที่สุด เท่าที่เขาเคยพบเจอมาเลย ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงทำให้เกิดกระแสโจมตีทอมมี่อย่างหนัก จากนั้น เอ็กซ์ คิว ซี ก็ได้ออกมาปกป้อง Mizkif พร้อมกับวิจารณ์ทอมมี่ว่า reaction และคำพูดของเขานั้นมันรุนแรงเกินไป แถมยังบอกอีกว่าคำพูดและท่าทางของทอมมี่นั้นมัน cringe เอามากๆ การที่ เอ็กซ์ คิว ซี เข้ามามีส่วนร่วมด้วย ยิ่งทำให้ดราม่าในครั้งนี้เนี่ยมันร้อนแรงมากขึ้น จากนั้นในวันที่ สิบ มกราคม ทอมมี่ก็ได้มีการออกมาโต้กลับ ด้วยการโพสต์ภาพของ เอ็กซ์ คิว ซี ที่กำลังจับมือกับโดนัลด์ทรัมป์พร้อมกับเสริมว่าการที่ เอ็กซ์ คิว ซี สามารถทำอะไรที่ cringe กว่าเขาได้ ถือเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ แต่ เอ็กซ์ คิว ซี ก็ทำสำเร็จจนได้ ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า เอ็กซ์ คิว ซี ก็ออกมาตอบโต้กลับอีกครั้ง โดยกล่าวว่าเขาเริ่มต้นจากการเป็นสตรีมเมอร์ในห้องใต้ดินของตัวเอง และสามารถไลฟ์ร่วมกับอดีตประธานาธิบดีได้ แถมตอนนี้เขาก็ยังเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งแล้วด้วย พร้อมกับตั้งคำถามว่านี่มันเป็นเรื่องแย่ตรงไหนกันล่ะ จากนั้น เอ็กซ์ คิว ซี ก็ยังคงชกสวนทอมมี่กลับอย่างหนัก โดยกล่าวว่าทอมมี่เคยสร้างชื่อเสียงของตัวเองด้วยการก่อติดอยู่กับดรีม แต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนไปเป็นทอล์กโชว์ใช้มุกตลกที่พุ่งเป้าไปที่กลุ่มเด็กสาววัยรุ่นแทน คำพูดของ เอ็กซ์ คิว ซี ก็เลยถูกมองว่าเป็นการตั้งข้อสงสัยถึงทิศทางเนื้อหาของคอนเทนต์ของทอมมี่ว่าจากอดีตที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของ Dream เอส เอ็ม พี และได้รับความนิยมจากสิ่งนั้น แต่ตอนนี้กลับทำได้แค่พยายามหาความสนใจโดยวิธีอื่นที่ไม่เหมาะสมแทน คำกล่าวนี้เองทำให้หลายคนรู้สึกว่า เอ็กซ์ คิว ซี กำลังโจมตีตัวตนและพฤติกรรมของทอมมี่โดยตรง และสะท้อนให้เห็นถึงการแบ่งขั้วที่ชัดเจนขึ้นในหมู่แฟนของทั้งสองฝ่าย ซึ่งเริ่มขุดคุยเรื่องราวเก่าขึ้นมาเป็นหลักฐานในการโต้เถียงบนโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง โดยหลังจากที่ เอ็กซ์ คิว ซี พูดถึงชื่อของ Dream ขึ้นมา สิ่งที่ตามมาก็คือเจ้าตัวอย่างดรีมเองนั้นตัดสินใจเข้ามาร่วมวงนี้ด้วยโดยตรง โดยเขาออกมาโจมตีทอมมี่และกล่าวหาว่าเขานั้นพยายามทำตัวเป็นตำรวจบนโลกอินเทอร์เน็ต และมีการใช้คำพูดที่ดูถูกแฟนคลับของตัวเอง ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สถานการณ์บานปลายไปมากขึ้น และทำให้โพสต์นี้ถูกลบหายไปอย่างรวดเร็ว ยังไงก็ตามเรื่องราวก็ไม่จบแค่นั้น เพราะแฟนคลับเนี่ยก็ยิ่งฉุนกันหนักมาก ทำให้จากเรื่องที่เป็นเพียงแค่ความขัดแย้งระหว่างคนสองคน แต่ตอนนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ที่ดึงเอาอดีตสมาชิกของ Dream เอส เอ็ม พี หลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแทน แต่สิ่งที่ทำให้ดราม่ามันระเบิดยิ่งขึ้น นั่นก็คือการที่ดรีมยังมีการโพสต์ภาพมีมล้อเลียนแฟนๆของ Dream เอส เอ็ม พี โดยเปรียบเทียบว่าพวกเขามีทางเลือกอยู่สองทาง นั่นก็คือเติบโตขึ้น หรือจะกลายเป็นแฟนของทอมมี่นิดที่งี่เง่า ซึ่งทำให้ชาวเน็ตและแฟนๆจากเซิร์ฟ Dream เอส เอ็ม พี ในอดีตถึงกับฉุนกันหนัก ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นดรีมจะลบโพสต์นี้ทิ้งไป แต่เขาก็ยังโพสต์ข้อความลงบน Reddit เพื่อโต้ตอบคนที่คอยกดดันให้เขาลบโพสต์ ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวเขาก็อ้างว่าทอมมี่เป็นคนที่ชอบโกหกเกี่ยวกับตัวของเขาอยู่เสมอ และมองว่าทอมมี่ไม่มีจุดยืนของตัวเอง และเปลี่ยนไปตามกระแสสังคม ดรีมพยายามอธิบายโดยการบอกว่าเขาแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจ ให้เห็นว่าทอมมี่นั้นใช้อิทธิพลของตัวเองในทางที่ผิด และเขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีแฟนๆของทุกคนที่เป็น Dream เอส เอ็ม พี แต่คำอธิบายพวกนี้กลับไม่ได้ช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น และในท้ายที่สุดดรีมก็ยอมรับว่าการใช้คำพูดของเขานั้นเป็นความผิดพลาด และบอกว่านี่จะเป็นบทเรียนให้เขาเข้าใจ พร้อมกับหวังว่าทุกคนจะให้อภัยเขา แต่กระแสต่อต้านก็ยังคงดำเนินต่อไปทำให้เขาต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนัก หลังจากกระแสดราม่าปะทุขึ้นมา ทอมมี่ก็มาโต้ตอบผ่านแพลตฟอร์ม X ของเขา ก่อนจะตามมาด้วยคลิปวิดีโอ YouTube ที่ใช้ชื่อเรียบง่ายว่า Dream ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความขัดแย้งในวันที่ สอง มกราคมนี้เอง ซึ่งในวิดีโอนั้น ทอมมี่ไม่เพียงแค่วิจารณ์การใช้คำพูดไม่เหมาะสมของ Dream แต่ยังมีการกล่าวถึงพฤติกรรมของ Dream ที่เขามองว่ามันเป็นปัญหาในหลายๆด้าน โดยเฉพาะกับทัศนคติเชิงลบที่เขามีต่อผู้หญิง และพฤติกรรมที่เขาเคยได้รับเมื่อ สี่ ปีก่อน ในช่วงที่ยังเป็นวัยรุ่นที่เพิ่งเข้าสู่วงการ ทอมมี่เปิดเผยว่าตอนที่เขาอายุได้เพียงแค่ สิบหก ปี ดรีมเคยให้คำแนะนำเกี่ยวกับ YouTube แต่กลับใช้สิ่งนั้นเป็นเครื่องมือในการกดดันเขาในตอนหลัง และได้ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้เขายังกล่าวว่าดรีมใช้สถานะของตัวเองในเซิร์ฟ เอส เอ็ม พี เพื่อควบคุมและหาผลประโยชน์จากครีเอเตอร์รุ่นใหม่ๆที่เข้ามาร่วมกับเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เขาไม่พบเจอแค่กับตัวเอง แต่มันดันเกิดขึ้นกับใครหลายคนด้วย นอกจากนี้ทอมมี่ยังเปิดเผยอีกว่าแม่ของเขาก็เคยถูกดรีมส่งข้อความคุกคามมาด้วยทำให้เขามองว่าดรีมไม่ใช่ครีเอเตอร์ที่พฤติกรรมไม่ดีเท่านั้น แต่มันกลายเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้ไปโดยสมบูรณ์ เรื่องราวมันก็ยิ่งร้อนแรงขึ้น เมื่อแม่ของทอมมี่ออกมาโต้ตอบดรีมด้วยตัวเอง โดยวิจารณ์ว่าเขาเป็นคนที่ขาดความเคารพต่อผู้อื่น และมีทัศนคติที่ไม่เหมาะสมต่อคนพิการ จากนั้นดรีมก็ออกมาโต้กลับในโพสต์ของเขาที่ได้ถูกลบออกไปแล้ว โดยเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังเตรียมวิดีโอเพื่ออธิบายทุกอย่างจากมุมมองของตัวเอง และเขาก็มองว่าสิ่งที่ทอมมี่พูดไปนั้นเป็นการบิดเบือนและโจมตีเขาต่อหน้าผู้ชมจำนวนมาก ต่อมาในวันที่ สี่ มกราคม สองพั ยี่สิบห้า Dream อัปโหลดวิดีโอเพื่อโต้ตอบเรื่องราวทั้งหมด โดยเริ่มต้นโดยการขอโทษสำหรับการใช้คำพูดไม่เหมาะสมในโพสต์ของเขาก่อนหน้า อย่างไรก็ตามเนี่ยดรีมมองว่าข้อกล่าวหาของทอมมี่เต็มไปด้วยการบิดเบือน โดยเฉพาะเรื่องที่เขาเคยถูกกล่าวหาในอดีตเกี่ยวกับเรื่องของผู้เยาว์ ซึ่งดรีมเนี่ยก็เน้นย้ำว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ไปแล้ว และได้มีการนำหลักฐานมากางให้เห็นแล้วว่า คนที่ออกมากล่าวหาเขานั้นก็ออกมายอมรับแล้วว่าเธอโกหกดรีมยังตั้งคำถามกับทอมมี่ที่เคยบอกว่าเขาและเพื่อนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้หญิง โดยเขาก็ชี้ให้เห็นว่าทอมมี่ไม่เคยให้หลักฐาน หรือเล่าในบริบทที่ชัดเจนเกี่ยวกับข้อกล่าวหาพวกนี้เลยสักนิดดรีมยังได้มีการตอบโต้ข้อกล่าวหาที่ว่าเขาคุกคามแม่ของทอมมี่ โดยเปิดเผยแชทที่เขาเคยส่งถึงเธอเพียงครั้งเดียว ซึ่งเป็นข้อความเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าข้อความดังกล่าวไม่ได้มีเนื้อหาคุกคามหรือก่อกวนเธอเลยแม้แต่นิดเดียวดรีมกล่าวหาว่าทอมมี่ทำให้เรื่องราวนี้ดูร้ายแรงจนเกินจริง และทำให้ผู้ชมเข้าใจผิด ว่าเขาคุกคามแม่ของทอมมี่อย่างต่อเนื่อง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เพียงข้อความเดียวที่ไม่ได้เจตนาร้ายอะไรเลย เขายังตั้งคำถามว่าถ้าเขาคุกคามจริงทำไมจึงไม่มีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมล่ะ และมองว่าข้อกล่าวหานี้เป็นเพียงวิธีที่ทอมมี่ใช้เพื่อทำให้เขาดูเป็นตัวร้าย และเรียกคะแนนความเห็นใจจากเหล่าผู้ชม อีกหนึ่งประเด็นที่ดรีมออกมาตอบโต้ก็คือ ข้อกล่าวหาที่บอกว่าเขาเคยควบคุมและเอาเปรียบครีเอเตอร์รุ่นใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ โดยเขาก็ยืนยันว่าการให้คำแนะนำกับทอมมี่เกิดจากการที่เขามองว่าในตอนนั้นทอมมี่มีพรสวรรค์และเป็นคนที่ทำงานหนัก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเคยคุยกันเกี่ยวกับ YouTube เป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวันดรีมมองว่าการที่ทอมมี่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นข้อกล่าวหา เป็นการสร้างภาพให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อดรีมยังโต้กลับอีกด้วยว่าความสำเร็จของเซิร์ฟเวอร์ Dream เอส เอ็ม พี นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าฝีมือของทอมมี่เพียงคนเดียว แต่มันเป็นผลมาจากครีเอเตอร์ทุกคนที่รวมใจกันสร้างขึ้นมา พร้อมกับบอกว่าคำพูดของทอมมี่ที่บอกว่าตัวเองมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของ Dream เอส เอ็ม พี เป็นการมองตัวเองสูงเกินไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับทอมมี่ที่เคยกล่าวหาดรีมว่าเขามีอีโก้และชอบกดขี่คนอื่น นอกจากนี้ดรีมยังตอบโต้เรื่องสินค้าของเขาหลังจากที่ทอมมี่พูดจาเสียดสีว่ามันถูกออกแบบมาอย่างมักง่าย โดยดรีมก็อธิบายว่าแบรนด์สินค้าของเขาเป็นธุรกิจครอบครัวที่ให้คนในท้องถิ่นทำงานร่วมกัน และมันไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ในทางกลับกันบริษัทที่เป็นฝ่ายผลิตสินค้าให้กับทอมมี่เคยถูกกล่าวหาว่าใช้แรงงานเด็กและหลอกลวงทั้งครีเอเตอร์และก็ผู้บริโภค ซึ่งเคยถูกคอฟฟี่ซิลล่าขุดคุยและเปิดโปงมาก่อน นอกจากนี้ดรีมก็ยังหันไปโจมตีทอมมี่อีกด้วย โดยกล่าวหาว่าทอมมี่พยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าตัวเองเป็นฮีโร่ของ YouTube และถูกมองว่าความสำเร็จของเขาเหนือกว่าครีเอเตอร์คนอื่นๆ ท้ายที่สุดดรีมท้าให้ทอมมี่ลบวิดีโอทั้งหมดที่ดรีมเคยไปโผล่ในช่องของเขา และดรีมก็จะทำแบบนั้นด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าทอมมี่กล้าที่จะยืนยันในคำพูดของตัวเอง พร้อมกับปิดท้ายด้วยการบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องกดคนอื่นลงเพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรอกนะ จากนั้นในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า ทับโบหนึ่งในสมาชิกที่เกี่ยวข้องก็ได้ออกมาไลฟ์สตรีมเพื่อตอบโต้วิดีโอของ Dream โดยเขาแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยกับหลายๆประเด็นที่ Dream กล่าวถึง โดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่เกี่ยวกับบริษัทสินค้าที่พวกเขาเคยร่วมงานด้วย ในวันถัดมา Dream และทับโบตัดสินใจที่จะเปิดไลฟ์สตรีมร่วมกันบน Twitch เพื่อเคลียร์ความเข้าใจเกี่ยวกับดราม่าทั้งหมด ซึ่งการพูดคุยในครั้งนี้ก็ยืดเยื้อนานถึง สาม ชั่วโมงครึ่ง โดยที่แต่ละฝ่ายก็พยายามอธิบายถึงจุดยืนของตัวเองกันอย่างหนักแน่น อย่างแรกเลยก็คือดรีมแสดงความเสียใจต่อคำพูดของเขาในอดีต ที่มันอาจส่งผลกระทบไปถึงคนอื่น พร้อมกับเปิดประเด็นเกี่ยวกับบริษัทสินค้าที่ทอมมี่อินนิตและก็ทัปโป้เคยทำงานร่วมกัน โดยเขาตั้งคำถามถึงข้อกล่าวหาว่าบริษัทดังกล่าวมีการใช้แรงงานเด็กจริงๆใช่ไหม ซึ่งทัปโป้ก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ระบุว่าประเด็นนี้ยังคงอยู่ในข้อพิพาททางกฎหมายทำให้เขาไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ ถึงแม้ว่าการสนทนาระหว่างทั้งสองคนจะเต็มไปด้วยความเห็นต่าง แต่ในท้ายที่สุดทั้งสองคนก็เริ่มเห็นพ้องต้องกันว่า มันไม่มีทางที่พวกเขาจะหาข้อสรุปที่มันตรงกันได้ เนื่องจากพวกเขาก็มีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่อย่างที่พวกเขาเห็นตรงกันก็คือ ไม่ต้องการให้คนอื่นมาตีกัน และคอยปลุกปั่นเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว ถัดมาในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า ทอมมี่ได้ทำการปล่อยตอนใหม่ของพอดแคสต์ในช่อง Shut Up I Am Talking ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาได้มีการพูดถึงดราม่าหลังจากที่ดรีมปล่อยวิดีโอโต้กลับ ยังไงก็ตามเนื้อหาภายในพอดแคสต์อันนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลใหม่ที่สำคัญอะไร เป็นเพียงแค่การสรุปมุมมองของเขาต่อเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งทอมมี่ก็ยืนยันว่าเขาไม่มีความเคารพต่อดรีมและไม่รู้สึกภาคภูมิใจอะไรในตัวเขาเลย พร้อมทั้งระบุว่าในคลิปวิดีโอที่เขาไปทำก่อนหน้านี้ เนื้อหามันก็ครอบคลุมทุกอย่างที่เขาพูดไปแล้ว และไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกต่อไป นอกจากนี้เขายังกล่าวหาว่าดรีมเนี่ยไม่เคยแสดงถึงความเห็นอกเห็นใจต่อความเสียหายที่เขาเคยสร้างขึ้นเลย และดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกผิดอะไรเลยด้วยซ้ำพร้อมกับเสริมอีกว่าดรีมเป็นหนึ่งในบุคคลที่เขามองว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และเป็นคนที่รับมือด้วยได้ยากมากที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเลยทีเดียว จากนั้นทอมมี่เนี่ยก็ประกาศว่าเขาจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะ ถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาจริงๆเขาก็จะพูดถึงมันในแพลตฟอร์มอย่าง Patreon ทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าดราม่าระหว่างเขาและดรีมอาจจะกำลังสิ้นสุดลงในท้ายที่สุด ฟังมาถึงตรงนี้ทั้งตัวของดรีมและก็ทอมมี่ต่างก็พูดตรงกันว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการให้มีเรื่องนี้ต่อไปแล้ว และก็จะเดินทางเดินหน้าต่อไป โดยที่ทั้งคู่เลือกที่จะจบเรื่องราวไว้ตรงนี้ และหันไปโฟกัสกับเส้นทางของตัวเองซะอย่างดีสักกว่า ซึ่งดราม่าในปัจจุบันเนี่ยก็ได้จบลงตรงนี้แล้ว แต่ว่าถ้าหากใครสงสัยว่าและไอ้ดราม่าที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมอดีตเพื่อนร่วมเซิร์ฟเวอร์ที่เคยสนิทกันและร่วมมือกันมาตั้งนานอย่างดรีมและทอมมี่ถึงมีความขัดแย้งเนี่ยก็สามารถฟังต่อได้เลยนะครับ อันที่จริงความขัดแย้งระหว่าง Dream และทอมมี่เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่มันมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคทองของเซิร์ฟเวอร์ Dream เอส เอ็ม พี ในปี สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกม Minecraft และแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งได้รับความนิยมอย่างมาก Dream ได้กลายเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่เติบโตได้เร็วที่สุด ด้วยคอนเทนต์ Minecraft Manhunt ที่มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านของเขา แต่สิ่งที่ทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นบุคคลระดับตำนานก็คือ Dream เอส เอ็ม พี เซิร์ฟเวอร์ Survival Multiplayer ที่เปิดตัวมาในเมษายน สองพันยี่สิบ โดยจุดเด่นของมันก็คือการเล่นแบบ roleplay หรือการสวมบทบาท โดยสมาชิกภายในเซิร์ฟเวอร์จะมีการสร้างเรื่องราวของตนเองขึ้นมา มีการก่อตั้งอาณาจักรทำสงคราม และสร้างวีรกรรมเอาไว้มากมายภายในเซิร์ฟเวอร์ให้ผู้ชมได้ติดตาม จากนั้นทอมมี่ก็ได้มีการเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยวัยเพียง สิบหก ปี และเขาก็ได้กลายเป็นดาวเด่นที่บทบาทสำคัญมากๆภายในเซิร์ฟ ส่งผลทำให้ทั้งตัวเขาและดรีมกลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทรงอิทธิพลที่สุดของ Dream เอส เอ็ม พี หลังจากนั้นความนิยมของเซิร์ฟเวอร์ Dream เอส เอ็ม พี ก็ดังระเบิด และมีแฟนๆที่ชื่นชอบ และเฝ้าติดตามคอนเทนต์พวกเขากันอย่างเหนียวแน่น แต่แน่นอนว่าสิ่งที่มาพร้อมกับชื่อเสียงก็คือปัญหาของกลุ่มแฟนคลับของพวกเขา แฟนคลับของ Dream หรือที่เรียกกันว่า Dream Stan มีชื่อเสียงในทางลบมากๆ เพราะว่าพี่แกได้ไปสร้างเรื่องดราม่าไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคุกคาม การสืบค้นหาข้อมูลส่วนตัวของคนอื่น และเอาทัวร์ไปลงด่าทอใส่คนอื่นที่ออกมาวิจารณ์ดรีมด้วยความหยาบคาย แถมยังทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมอีกมากมาย และจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างดรีมและก็ทอมมี่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อทอมมี่เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น และมีบางคนเริ่มสังเกตว่าทอมมี่เริ่มมีการทำคลิปล้อเลียนดรีมออกมา แถมยังเคยเล่นมุกใส่ดรีมในเชิงหยาบคายอีกด้วยเกี่ยวกับประเด็นดราม่าผู้เยาว์ของดรีมในช่วงเวลานั้น แต่ตอนหลังเขาก็ออกมาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งทุกคนก็ยังไม่ได้เอะใจมากเท่าไหร่ ก็แค่คิดว่าน่าจะล้อเลียนกันแรงไปหน่อย แต่แล้วความขัดแย้งระหว่างทั้งสองคนก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น ในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อเทคโนเบลดสมาชิกคนสำคัญของ Dream เอส เอ็ม พี ได้จากไปด้วยโรคมะเร็ง ความเสียหายในครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อชุมชน และนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ความนิยมของเซิร์ฟเวอร์ Dream เอส เอ็ม พี ร่วงดิ่งลงแบบไม่มีใครทันตั้งตัว ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม Dream ตัดสินใจปิดเซิร์ฟเวอร์ Dream เอส เอ็ม พี อย่างเป็นทางการ และได้ทำลายมันลงในตอนจบของเรื่องราว ถือเป็นจุดสิ้นสุดของยุค Dream เอส เอ็ม พี และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเซิร์ฟเวอร์นี้ทุกคน จากนั้นควากิตี้หนึ่งในอดีตสมาชิกของ Dream เอส เอ็ม พี ได้ประกาศสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ชื่อว่า คิว เอส เอ็ม พี ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่รองรับทั้งภาษาอังกฤษและสเปนพร้อมกับแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์หลังจากนั้น Dream ก็ออกมาตอบโต้ด้วยการประกาศเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองที่ใช้ชื่อว่า Unite เอส เอ็ม พี ซึ่งมีการสนับสนุนหลายภาษา สิ่งที่ตามมาก็คือแฟนคลับของ Dream เข้าไปโจมตีควากิตี้ โดยกล่าวหาว่าเขาไปขโมยแนวคิดของ Dream ซึ่ง Dream เองก็พยายามอธิบายเรื่องนี้ผ่านโพสต์ที่ยาวเหยียดใน Twitter แต่กลับกลายเป็นมีมที่ผู้คนเอามาล้อเลียนแทน ต่อมาทอมมี่ก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอล้อเลียนดรีมและเซิร์ฟเวอร์ของเขา โดยทำการบิดเบือนดราม่าระหว่างดรีมแล้วก็ควากิตี้ให้ดูเหมือนว่าดรีมต้องการให้มีเพียงแค่ เอส เอ็ม พี ของตัวเอง ในขณะที่ควากิตี้ต้องการให้ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์อยู่ร่วมกัน ซึ่งการนำเสนอของทอมมี่ในคลิปนี้ มันก็ทำให้ผู้คนเกิดความเข้าใจผิด และเกิดกระแสโจมตีดรีมมากขึ้น และหลายคนก็มองว่านี่เป็นความตั้งใจของทอมมี่ที่ทำให้ดรีมนั้นดูแย่ และสร้างความแตกแยกระหว่างแฟนคลับ ความขัดแย้งตรงนี้ก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างดรีมและทอมมี่แย่ลงไปอีก จากนั้นตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม ลากยาวถึงช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ทอมมี่ก็ได้มีการล้อเลียนและพาดพิงถึงดรีมอยู่หลายครั้ง จนมาปะทุอีกครั้งในช่วงล่าสุดนั่นเอง โดยดราม่าทั้งหมดระหว่างดรีมกับ Tommyinnit เนี่ยก็มีประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ